สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ทุกคนมีความหวังว่าปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปีที่ดี มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น รวมทั้งปัญหาต่างๆจะลดน้อยลง โดยเฉพาะเศรษฐกิจจะดีขึ้นกว่า สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา แต่เราก็ต้องยอมรับว่าไม่เป็นเช่นนั้น เพราะมีบริษัทบางแห่งปิดกิจการ โรงงานบางแห่งต้องลดกำลังการผลิตหรือปิดไป ยังคงมีคนตกงานอีกจำนวนมาก และคนที่ยังมีงานทำอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้อีกนานแค่ไหน นอกจากนี้ ในช่วงที่ผ่านมา มีการก่อหนี้จำนวนมาก โดยเฉพาะหนี้ครัวเรือน คือเงินที่สถาบันการเงินให้คนทั่วไปกู้ยืม หรือพูดง่ายๆคือ ถ้าเรามีรายได้หนึ่งร้อยบาท จะมีหนี้อยู่ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบบาท ซึ่งถือว่าสูงมาก รวมทั้งหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยสุดโหด ด้วยเหตุนี้ ทำให้หลายครอบครัวประสบปัญหาทางการเงิน จึงเกิดความเครียด เกิดความวิตกกังวลว่าจะเดินไปข้างหน้าอย่างไร จะทำอย่างไรกับปัญหาที่ดูเหมือนไม่มีทางออก ในแต่ละวันเราก็มีรายจ่าย ไม่ว่าอาหาร เสื้อผ้า ของใช้ ยา เป็นต้น ชีวิตเรามักมีปัญหาเกี่ยวกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เราจึงมีความกังวลอยู่ตลอดเวลา เมื่อวานคืออดีตที่เรากังวล วันนี้คือปัจจุบันที่เรากังวล และพรุ่งนี้คืออนาคตที่เรากังวล ถ้าเราดูนกในท้องฟ้าทุกเช้า มันจะบินออกไปหาอาหาร และเอากลับมาที่รังป้อนลูกของมัน มันก็คงไม่รู้ว่า เมื่อบินออกไปแล้ว จะหาอาหารได้หรือไม่ แต่มันก็ยังคงบินทุกเช้า พระเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูนกเหล่านั้นทุกวัน แม้แต่ต้นหญ้าที่ขึ้นอยู่ข้างทาง ไม่มีใครดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ย มันก็เติบโตจนมีดอกและขยายพันธุ์ได้ เพราะพระเจ้าทรงดูแลต้นหญ้าเหล่านั้น แล้วพระองค์จะไม่ทรงดูแลชีวิตเราหรอกหรือ พระองค์ทรงสร้างเรา ทรงสร้างสัตว์ ทรงสร้างพืช และสิ่งต่างๆในโลก พระองค์ก็ทรงดูแลทุกอย่างเป็นอย่างดี ความจริงแล้ว ความกังวลก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ช่วยแก้ปัญหาไม่ได้ มีแต่ทำให้สุขภาพร่างกายและจิตใจอ่อนแอ ถ้างั้นเราจะทำอย่างไรดีคะ ในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเจ็ดกล่าวว่า จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย พระเจ้าทรงรักเรา ทรงเป็นทุกสิ่งของเรา ทรงดีต่อเรา ทรงห่วงใยเรา และทรงอยากช่วยเรา ให้เรามอบปัญหาและความกังวลไว้กับพระองค์ ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอพระเจ้าช่วยคุณให้มีกำลังเข้มแข็งที่จะก้าวเดินต่อไป โดยมีพระเจ้าอยู่เคียงข้างคุณนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ